พี่น้องครับ มื้อนี้ก็มาหาเลาะ ใส่กระแป้งมานี่เพิ่นลืมน้ำกินครับพี่น้องเอ้ย อยากน้ำก็เลยสิไปขอเห็นเทียงคนครับพี่น้อง ก็เลยสิไปขอกินน้ำน้ำเขาครับพี่น้องเอ้ย ไปไปเบิ่งกันครับพี่น้อง มีไผอยู่บ่ ป่ายางครับพี่น้องเอ้ย ครับ มีไผอยู่อยู่บ่ในเทียงนี่
อะไรคะ
ขอกินน้ำหน่อยครับพี่น้อง
น้ำบอก
ครับ เขาจะขึ้นภูครับลืมน้ำกินครับพี่น้องเอ้ย ขอกินน้ำหน่อยครับ
จะบอกแม่
อยู่กันจะคนเนาะครับพี่น้องนี่ ป้าบ
บุไรละสองสามคน
โอ้
เอาเอาเอา เอากินน้ำกินไหนเอา
นอนอยู่นี่บ่ครับนี่
บ่บ่ไม่ได้นอนล่ะยันผู้บ่าวมาข่มขืน
อ่าทีโท
สามไม่รู้อยู่
อืมอยู่กันสามเป็นลูกบ่ครับ
ค่ะอยู่สามไม่รู้ค่ะ
เออ เถียงเนาะครับนอนนี่เนาะ
เถียงเถียง
โอ้ ลูกสาวก็ใหญ่เนาะลูกสาวก็ใหญ่แล้วเนาะ
อย่าบอกไม่หายนะ บอกไม่อ้วน
โอ้เพิ่นก็ให้น้ำกินมาครับพี่น้องเอ้ย โอ้ยมีแฮงเด้เพิ่นก็ใจดีเด้ครับ พ่อเพิ่นไปไหนเนาะพ่อเพิ่นไปไสครับนี่
โอ้ยพอเขานี้แล้วพอเขาถิ่มละ
อ้าว เป็นเป็นมัน เป็นแม่ห้างบ่ครับ
แมน
โอ้ โอ้อยู่กันสามแม่ลูกครับอ้าโธ่
หาผู้บ่าวเห็นเด้อ
เป็นเป็นเป็นสาวได้ครับยังเป็น
หาผู้บ่าวเห็นนะ
ยังโสดได้ครับเอ้ยใครสนใจก็
เออเออ
นะครับเด้อ
ใครสนใจกันมาเด้อ
เอ้ย
เดี๋ยวที่บ่เลี้ยงลูกผู้เดียวนี่เนาะ
มันอยู่ครับป้าที่เราอยู่สวนยางครับพี่น้องเอ้ย
เนาะดิ
นะครับ ขอบคุณหลายนะครับเด้อ